พิมพ์จอให้ดู
น็อกเทิร์น skill แม่งไกลกว่ากูอีกว่ะ
เออ skill อย่างไกลลุงบวม มีคนจะตาย
โอ้โห
อืม
เฮ้ย
ฉันลงบัมไม่ตาย
ไม่
มึงดูลงบัมนี่
อะไรอะขอโทษ คิดว่าเป็นราชินีแล้วจะสั่งอะไรก็ได้เหรอเอ้า
Nope.
อะไรนะฮะนัตตี้ เนี่ยเราเสียวเวลเนี่ย
อะไรเจมส์กูติ๊กให้แม่นมัน skill ใส่อาเฟเมื่อกี้กูยังไม่พูดอะไรถึงมึงเลย
อะไรวะ
ไม่อะเรารู้
<laughs> Yeah, boy.
แต่มึงรู้อะไรไหม
อันนี้จริงๆเจมส์มึงเป็นอะไร
โอ้โหเฮีย
ไม่มีคนเล่นกลาง
มึงเป็นอะไร เดี๋ยวกูพูดเหรอ เจมส์กูไม่ได้พูด
โอ้โห ทำไมกูเล่นบาม skill หนึ่งไม่รู้สึกแรงขนาดนี้เลยวะ ไม่ไหวแล้วเจอกันซันเดี๋ยวมา
แม็กแรงจังเลย
พอแล้ว
กลับไหมอะเราอะ
เฮ้ย
แม็กมันแรง
บามกูรู้มึงแรงไอ้เหี้ยบาม
มาเอดีว่ะ
สวย ทั้งแรงจริงนะมันไม่ตบหน้ากูทีสิหน้ากูแหกอ่ะ
ค่ะ
แม่นแม่น
ไม่มาใช่
เฮ้ยเย็ดเข้
ไอเราก็กลัวตายเหมือนกันนี่ว่า
อย่าพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ยกูเจอบาม200 IQ
skill มันไม่แรงเลย
ว้าว
skill เว้งมันหลบยากจังวะอุ้ย
เวล6อะมึงจิ้มหรือไม่เลือกตัวไหนอะหรือจะให้กูจิ้ม
เราต่างจิ้มเลย
skill หนึ่ง
ปลาไกลๆมาปลา ปลาปลา
ไอ้ซา
มันโดน damage ตลอด over time เลยปะหรือว่า
ไม่โดนครั้งเดียว
มันกดสกิลเวลาแฟดแล้วมัน skill ไม่ค่อยติดแล้วอะกู sorry
เฮ้ยเวกขึ้น เวกขึ้นจ้า
มึงเอา first strike กูไปอีกแล้วนายเวน
ไม่นะ
ฮะ
สู้ๆน็อต
ไม่
ไอเฮียนี่แฟดไลน์ไอสัตว์ เจมส์อย่าแจกเพิ่ม
เอ้ยก็ได้ double kill วะ
อ้าวได้สองเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวเจอบาดผม
สี่คิวเรียวลี่
มึงหมายถึงใครไอ้ซัน
อุ้ย กูมี
ใช่
ดูดแล้วแต่ว่ากูไม่มี
ไอ้ซันไอ้ซัน
เฮ้ย
แฟลช
ไอ้ซันมันได้หมดเลยอะตอนอยู่เลนกู กูไม่เอานะกูเลือดโล
ดู
เพื่อนกูไม่ชอบเวกเลย
ไม่คิดโก
สวย เออ อ่ะทำไมนิ่งอ่ะเพื่อน ไอ้น็อต
หายไปแล้ว
แม่นเมื่อกี้
กูก็ว่าทำไมมึงอยู่นิ่งกูก็รักมึงอยู่
เราได้ปะ คือเราได้ปะ
มึงคิวสองมึง double kill ปุ๊บกูก็บอกเชี่ยเออแล้วมึงก็อยู่นิ่งกูอ้าวเป็นไรวะไปไหน
แล้วมึงตายปะ
ไม่ตายเราต่างได้รับชัยชนะ
ไอ้ซันแม่งแรงเกินนะจริง
มึงกำลังจะบอกว่า
ถือว่า
มึงหลุดไปแต่ว่า มึงก็ยังได้ double kill อย่างนั้นเหรอ
เออ
คือกดไปแล้วอ่ะเออแต่มัน
อ๋อ
ค้างอยู่อย่างนั้น
ถ้างั้นก็ กดถึงเว้ยการส่งสัญญาณ มีการกดมาถึง
บ้าเดอะคาริต้าครับเนี่ย
น็อตกูพร้อมแล้ว
ๆอะไรวะเนี่ย ไม่
อุบาทส้นตีนหมามากไอ้เหี้ย
คนหนึ่งดูดคนหนึ่งแช่ไอ้เหี้ย
อย่าหาอยู่คนเดียว
double CC อุ้ย
เฮ้ยเวกมา
เราคือเราอยู่
เอ้า what the fuck
แผนเดิมเป็น
เอาตัวไหน
อาเฟไอเชียนามีโล
กูไม่มีแฟลชนะ
เฮ้ยจะตายแล้ว
ซัน ใจเย็นนะ
งั้นตัวนี้
ไม่ได้ว่ะ ต้องตัวนี้ก่อน สวย
ไอ้ซันกูแม่งไม่แผ่วเลยไอ้เหี้ยเห็นฟอร์จูนเลือดน้อยนี่เข้าเลยนะ
ไม่แผ่วเลย
ไม่ธรรมดา
งาม
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โหขนาดนี้เลยนะ
อ้าว
สตาร์ป้อมเลยเหรอเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยมิสฟอร์จูนมิสฟอร์จูน
โอ้โห
อิ่มอร่อย
สตาร์ป้อมแล้วไปแล้ว
เออใจเย็น
อ๋อคุณตุ้นตกใจ
น็อกเทิร์นไม่มีโล่อะ
มีคนกำลังจะตายหรือว่า ช่วยไม่ทันแน่นะ อืมเจอบาดผมอะไร
อุ้ยเอา เที่ยไม่ทันว่ะ
สตาร์ป้อมแล้วสตาร์ป้อมแล้ว
โอ้ โอ้ <laughs>
ไปติดตู
เย้
ก็แรงอยู่นะ
ยุ่งอ่ะ ฆ่ากูซัน จากไหน
ซันไม่โทษนะ รัด
ไอ้เชี่ยน็อต
อ้าว
กราบ
ดูดิดูดิ โอ้โห ผมรับไม่ได้ครับ โอ้โห มันจะเอาอีกอะมึงดูดิคนเราอะ
น่า แบ่งกันแบ่งกัน
เฮียสอง น็อต โอ้ยน็อต มึงไม่เชื่อมันใน damage กูอ่ะ
มันมีสองตัวมึงเห็นไหมเนี่ย
มึงไม่เชื่อมันใน damage กูน็อตมึงเห็นไหมนะ
เห็นไหม
ไม่งามไส้
อ้าว
เชื่อมั่นเลย
สะดุ้งเลยอี
ใจเย็น ไอ้แช่ไม่ทัน
มันมีโล่อะเนาะ
โอ๊ยโดนเฟียวหูกับ
คือกูรอโล่หมดก่อนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ทำไปทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ไม่ตาย
ไม่ตาย
กราบแค่เท้าบาท ดูบาทผมซะก่อน
บาดเก็บหมด
ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโหโคตรแรง
เราขี้เสือกอ่ะไอ้เคียนกเธอน่ะ
กูยัง สวยสัน แล้วซันมึงจะสตาร์ฟสองป้อมเลยเหรอ
มีไม่ถึงเหมือนกัน
โห
โอ้โห
อืมไม่ตาย
เกรงใจบ่อน้ำเขาหน่อยก็ได้เต็ม
ไม่เกรงใจอะไรทั้งสิ้น
น่ากลัวมากเจมส์